เตาไร้ควันไร้ปล่องควัน รูปแบบ พิมพ์เขียวของอ นะครับแน่นอนแล้วออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวเตา ถัง200ลิตรอยู่ใจกลางเตาเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ตั้งขึ้นไปแล้วก็จะมีปล่องสำหรับพ่นไฟได้แต่ปล่องเนี้ยเราจะสามารถเติมฟืนเชื้อไฟได้ ครับเวลาเราไล่แก๊สเราก็จะให้ไฟมันแลบเหมือนซูเปอร์ซันของเขา ครับ แต่เราจะไม่แลบนานครับ อันนี้เราก็จะปิด ส่วนใหญ่ก็จะต้องปิด เพื่อให้ไฟมันลุกในนี้ พอเราปิดตรงนี้ปุ๊บแก๊สที่เกิดจาก ห้องเผาไหม้ ที่เป็นถัง200ลิตรทั้งหมดนี้คือห้องเผาไหม้นะไม่มีไม้ฟืนไม่มีไม้ที่จะเผาถ่านไม้เผาถ่านจะอยู่ด้านรอบ เนี่ยภายในเนี่ยรอบตัวถังรอบตัวเตา ก็หลายตันครับเผาทีหนึ่ง น่าจะ 2-3 ตัน ถัง200ลิตรไม่ใช่เผาในถัง200ลิตรเพราะถัง200ลิตรเอาแค่ มาเป็นช่องเผาไหม้เป็นห้องเผาไหม้ ครับ ควันกับแก๊สที่เกิดจากห้องเผาไหม้เนี่ยจะเข้าท่อนี้ แล้วก็มางอเข้าห้องเก็บ ควันหรือว่าเก็บแก๊ส ส่วน ห้องที่เรา อบไม้ให้กลายเป็นถ่าน หรือว่าเราเอาไม้มาใส่ให้เพื่อจะให้เป็นถ่านอยู่ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับถังเก็บควันเก็บแก๊ส ด้วยท่อสองท่อท่อนี้4นิ้วนี่4นิ้วข้างบนนี้ก็4นิ้ว กับ นี่ ตรงเนี้ย4นิ้ว4นิ้ว4นิ้วครับ3ท่อ เข้ามาทางนี้เสร็จแล้วก็จะมีท่อขนาด1นิ้วครึ่ง งอจุ่มลงไปในบ่อ60เซนติเมตรคือความกว้างของท่อบ่อนี้เท่ากับถังนี้เลยเท่ากับถัง200ลิตรเลย แต่เป็นวงซีเมนต์ นี่ต่ำกว่าฐานของถังเก็บควัน เพราะต้องการให้น้ำส้มควันไม้มาเก็บในนี้ ควันก็จะไม่พ่นเข้ามาในนี้ถึงพ่นก็จะไม่พ่นออกสู่ชั้นบรรยากาศเพราะว่าควันพ่นมาแล้วก็จะผนึกแน่นเลย มีแต่น้ำเท่านั้นที่มันจะไหลอยู่นี้ส่วนควันมันก็จะพอมันอัดเต็มแล้วมันก็จะย้อนเข้ามาในถังนี้แล้วก็พ่นเข้าเตาอยู่ดี เพราะฉะนั้นเตาเนี้ย พอเราปิด จุกปิดหัวจุกตรงนี้ปุ๊บนะ ควันก็จะไม่ออกสู่โลกภายนอกเลย เตานี้ไม่ต้องการให้สูญเสียความร้อนออกภายนอกคือว่าซูเปอร์ซันไฟจะลุกตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้เน้นตรงนี้เน้นแค่ช่วงไล่แก๊ส ช่วงแค่ ที่เราจะทำให้ไม้ บริสุทธิ์ เราจะเปิดไว้ประมาณสัก2ครั้งหรือว่า3ครั้งครับ ท่อที่งอเข้า ถังเผาไหม้ อันนี้ใช้ท่อ2นิ้ว ไม่ใช่4นิ้วนะนิ้ววาดให้ใหญ่ๆเพื่อจะได้เข้าใจง่าย พองอเข้ามาในถังเนี้ยพ่นเข้ามาในถังเนี้ย เจาะรู1ท่อออกคำนวณแล้ว ถ้ารูเล็กอ่ะมันซีกข้างบนเนี่ย100รูข้างล่างอีก100รูก็คือว่า200รูแต่ถ้ารูใหญ่2หุน2หุนก็ ตีซะว่า150รู เพราะฉะนั้น150รู150รูเราก็เจาะตรงนี้ให้ได้ประมาณอย่างน้อยขั้นต่ำก็คือ100รู ท่อละ100รู ไม่ใช่2ท่อ100รูนะ ท่อหนึ่ง100รูท่อนี้100ท่อนี้100เจาะเนี้ย เจาะไส้เนี่ยเหมือนท่อไอเสียเลยเจาะให้พุนเลย ครับ100รู พอจะเจาะ ขั้นต่ำอย่างน้อยๆก็สัก60รูละก็ได้ เอาไว้ก่อนทีนี้ ควันถ้าเกิดควันมันมาแล้วมันไม่หมดมันกลับอ่ะเราสามารถหรี่ตรงนี้สามารถเปิด ไล่ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเผาไหม้ดีแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องแล้ว ก็คือปิดสนิทเลย เขาก็จะเข้าระบบของเขาแล้วก็ ไฟเขาจะมาพ่น ในนี้อย่างเดียวเลยใจกลางเตานี้อย่างเดียวเลยไฟไม่ต้องมาพ่นตรงนี้ เพราะว่าถ้าไฟพ่นบนหัวเตา สูญเสียความร้อนแน่นอนความร้อนเนี่ยพ่นออกไปสู่ชั้นบรรยากาศ นะแล้วแรกๆอ่ะมีควันด้วย ควันพ่นออกมาด้วย ทีนี้เราปิดตรงนี้ปุ๊บควันเนี่ยมันจะพ่นเข้าเตาควันเนี่ยพร้อมกับแก๊สเนี่ยมันก็จะลุกไหม้ กลายเป็นว่าควันไม่มีเลย เราเอาพัดลมอัดเข้าไปเลยให้ออกซิเจนเข้าเยอะๆเพื่อไปผสมกับ อากาศที่ออกมาจากถังอัดควันเนี่ย แก๊สที่ออกมาแล้วก็จุดไฟตรงนี้ล่อไว้ ตรงนี้จะกลายเป็นเปลวไฟทั้งหมดท่อนี้ก็จะกลายเป็นความร้อนท่อความร้อนทั้งหมด เพราะฉะนั้นความร้อนจะ แผ่ออกมาจากถัง200ลิตร ถังนอนนี้ใช้1ถังถังตั้งนี้ใช้2ถังนี่ย่อส่วน ให้ดูว่ามันประมาณอย่างเนี้ยมันงออย่างเนี้ย งอแล้วเข้าถังอย่างนี้ครับ เอาแค่ให้เข้าใจ ทีนี้กระแส กระแสเตา ที่อก็ติดตามอยู่ของเพื่อนๆนะครับ ก็มีถังนอน นี่คือหัวถังท้ายถังนะครับนอน แล้วก็เจาะท่อตรงกลางอันเนี้ยเขาทำเป็นพันๆหมื่นๆลิตรเลยนะ ท่อใหญ่เขาทำมาแล้วถังใหญ่ เป็นเขาเรียกว่าถังเหล็กหุ้มเหล็กทั้งหมด เผาไหม้ดีๆเขาย่อส่วนมาเป็นถัง200ลิตร มันก็เป็นซุปเปอร์ซันนั่นแหละ แต่เป็นถังนอน ห้องเผาไหม้อยู่ตรงนี้อยู่ใต้เตาทีนี้เขาจะเจาะรูตรงนี้ เจาะรูจากถังนี้เลย เจาะรูเจาะรูเจาะรูเป็นแถวแถวแถวทีนี้แก๊สที่มันเกิดการคายตัวจากฟืนมันก็จะพ่นลงล่าง แล้วก็จุดไฟตรงนี้เผาไว้ มันก็จะลุกอยู่ตรงนี้ลุกนี้ความร้อนเนี่ยสูญเสียเพราะความร้อนมันต้องพ่นลงมาข้างล่างไงแทนที่จะมาอบไม้อยู่ใจกลางเตามันไม่ไหม้มันมาไหม้อยู่ข้างล่างพอไหม้อยู่ข้างล่างความร้อน ค่อย กระดอนขึ้นไปสะท้อนขึ้นไป มันก็มาร้อนอยู่รอบๆนี้นะถ้าเรายกถัง เขาเรียกว่าห้องเผาไหม้เนี่ยเอาไว้ใจกลางอย่างของอเนี่ย ของอคิดไว้เนี่ยก็คือว่าใจกลางเนี่ยเผาไหม้ ความร้อนจะอยู่ ในใจกลางเตาไม่ได้อยู่ใต้เตา อยู่ใจกลางเตาอย่างเดียวเลยใช่ไหมถ้าเราจะทำให้แบบ ให้อยู่พื้นฐานเตาด้วย ก็สามารถทำได้ ก็ขยาย ท่อนี้ออกมา กระจายออกมา ครับ ก็ยังคิดได้อีกเยอะ ถังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือ เขาจะทำเป็นผ่าซีก แล้วมาคุมถัง200ลิตรเนี่ย ผ่าซีกแล้วมาคุมแล้วก็มีท่ออยู่ตรงกลาง ทีนี้มันเป็นยังไงครับ มันก็เป็นอย่างนี้ นี่ พอคุมเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะเราจุดไฟตรงนี้จุดไฟใต้เตา พอจุดไฟใต้เตาแก๊สมันเจาะรูไว้ แก๊สมันก็จะพ่นออกมาจากถังนอน200ลิตรเนี่ยพ่นออกมาข้างล่างแล้วความร้อนก็ขึ้นมาเผาอบไม้นี้พร้อมทั้ง ลุกขึ้นไปเป็นซูเปอร์ซัน ครับ ลุกเป็นซูเปอร์ซัน ส่วนประกอบหลักจริงๆก็คือท่อเนี้ยมันจะ มาถึงไอตัว ห้องเผาไหม้นะเหมือนซูเปอร์ซันนั่นแหละมันเชื่อมลงมา ท่อนี้คือเป็นท่อที่กระจายความร้อน แล้วไฟก็จะลุกมาพ่นข้างบนนี้ด้วย แล้วก็พ่นล่างด้วยครับสองตำแหน่งเลยพร้อมกัน ครับ ส่วนซูเปอร์ซันแบบดั้งเดิมคือถังตั้ง แล้วก็มีปล่องแล้วไฟแลบอยู่ด้านบน ครับนี่คือซูเปอร์ซันดั้งเดิม ใช้ถัง200ลิตร แล้วแต่ใครจะขยายให้ใหญ่กว่า200ลิตรก็คือต้องไปม้วนเหล็กเอาแต่ที่นิยมคือถัง200ลิตร เพราะฉะนั้นถ่านก็ได้กระสอบนึงสอบกว่าๆแล้วก็ต้องผ่าไม้เป็นชิ้นเล็กๆด้วย อันนี้วุ่นวายแล้วก็มาเจาะไฟตรงนี้แต่สิ่งที่ดีก็คือการคลายตัวของแก๊สเนี่ย ถ้าแก๊สคลายตัวแล้วไฟขึ้นมาแล้วมันจะเผาไหม้ตัวเองแล้วเราก็ไม่ต้องเติมไฟเติมเชื้อตรงนี้ นะครับ ทีนี้ แกนกลางมันก็เป็นลักษณะนี้ นี่คือซูเปอร์ซัน แกนกลางมันก็จะทะลุลงมาถึงห้องเผาไหม้ด้านข้างด้านล่างนี้นะครับความร้อนมันก็เผาตัวถังด้านล่างด้วยทำให้ฟืนตรงเนี้ยร้อน ไม่มีส้นไหม้หมดแล้วก็แผ่ความร้อนออกจากท่อซึ่งแดงทั้งท่อเพราะว่าอะไร เปลวร้อนเปลวไฟมันขึ้น ครับ มันก็ขึ้นมันก็จะลุกอยู่บนหัวเนี่ยลุกอยู่บนหัวอย่างนี้ลุกอยู่บนหัวอย่างเงี้ยท่อมันก็แดงความร้อนมันก็จะวิ่งเป็นลำขึ้นไปครับ สรุป หลักการคล้ายๆกันหมด ครับหลักการคล้ายๆกันหมด ครับก็มาหลักการของอ ไม่ต้องการให้ไฟมันแลบพ่นขึ้นอย่างนี้มากเพราะว่าต้องการให้มันลุกจากในเตาเพื่อมันอบไม้ด้านรอบโดยรอบ ภายในเตาครับ ควันของซูเปอร์ซัน หรือว่าเตารุ่นใหม่ นะควันเขาออกช่วงหนึ่ง นะของอก็ออกช่วงหนึ่งนิดๆตอนที่เราใส่ฟืน มันก็มีช่วงที่มันจะฟันมีสำลักออกไปบ้างนะไร้ควันก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าไร้สัก 100% หรอก ก็มีบ้างแต่ของอส่วนใหญ่แล้วก็คือนาที2นาทีที่จะปล่อยควันออกเสร็จแล้วก็ให้มันวนเลย แล้วน้ำส้มควันไม้จะได้มากกว่าของเขาไม่รู้กี่เท่าเลย เตาที่ทำเนี่ย นะ นี่ก็ที่เขาทำถัง200 ลิตร แทบจะไม่สามารถ ทำการเก็บน้ำส้มควันไม้ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าแก๊สมันคายตัวโดยตรงออกจากถังแล้วมาพ่นข้างล่างมันจะแรงมากเลย เพราะมันจะได้สารทาได้น้ำมันปิโตรเลียมได้สารต่างๆจากเนื้อไม้เนี่ยคายออกมาเต็มที่ คายออกมาเพื่อมาเผาไหม้เผาไหม้ตัวเองแล้วก็ให้ความร้อนตัวเอง กับเหมือนกันนะครับ ซูเปอร์ซันก็เหมือนกันคายนี้แต่ทีนี้บางคนซูเปอร์ซันก็เขาทำเป็นท่อ ออกมาแยกออกมาเล็กๆนะเก็บน้ำส้มควันไม้ได้2 ลิตร 3 ลิตร อะไรก็แล้วแต่นะ จะ5 ลิตร 10 ลิตรมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าท่อตรงเนี้ยที่เขาทำออกมาแยกมามากน้อยแค่ไหนแล้วไฟมันแลบถ้าไฟแลบมาก มันลุกมากลุกมาก น้ำส้มมันก็น้อยครับ ก็เหมือนกัน ทีนี้ของอก็ ถ้าเก็บไม่ให้ไฟลุกเลยให้มันมาอบอยู่แต่ภายในแล้วก็ลุกอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นควันมันจะวนนะควันมันไม่วิ่งทะลุท่อผ่านออกมาในห้องนี้โดยตรง เพราะมันจะต้องขึ้นไปที่ท่อแล้วไปเข้าถังเก็บ แล้วถึงวนเข้าสู่ห้องเชื้อเพลิง ทีนี้ระหว่างอยู่ในถังเก็บเนี่ย นะ ตัวถังมันเป็นเหล็กครับ อากาศภายนอกมันเย็นกว่า มันพอมันมากระทบกันปุ๊บมันก็กันตัวกลายเป็นหยดน้ำกลายเป็นน้ำส้มควันไม้ก็ไหลลงถัง โดยที่ไม่ต้องรอน้ำ แต่ต่อไปเราก็หล่อน้ำด้วยพอหล่อน้ำเย็นในถังนี้ทั้งหมดปุ๊บ ยิ่งควบแน่นของควันเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยมีการควบแน่น เราก็จะได้น้ำส้มควันไม้มากกว่าเขา ควันก็จะเหลือน้อย สิ่งที่มันเหลือจากควันเนี่ยก็คือแก๊สที่จะพุ่งเข้าเตาเท่านั้น ส่วนควันกับพวกยางพวก สารทา พวกปิโตรเลียมพวกยางมะตอยต่างๆมันก็จะตกลงนี้แล้วก็ไหลลงสู่ถังพักด้านล่างนี้แล้วก็อาจจะค้างอยู่ตรงนี้เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆจุดเนี้ย เจาะต่ำมากเลยต่ำให้เฉียดถึงตูดเลย เพราะอต้องการไม่ให้มันพักเยอะให้มันไหลลงนี้หมดเลย ครับเราก็จะเก็บสารยางมะตอยนี้เอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะ ครับ นี่คือระบบที่คนคิดไว้แล้วนะครับแล้วก็ รูเนี้ยจะเจาะให้ balance อย่างไรเนี่ย นะเราสามารถเพิ่มเติมแก้ไขได้ครับ อันนี้เพิ่มเติมแก้ไข ก็ต้องติดตามกันไปครับว่ามันจะเป็นลักษณะ ตามที่พูดนี้แบบไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับแก้ไขได้อย่างไรนั่นแหละครับ เราจะรับชมกันจะตื่นเต้นกันตรงนั้นแหละว่า เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงครับมันเผาไหม้ตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมาลุกบนหัวเตาอย่างเดียว แต่ลุกได้ครับทำให้ลุกได้ ไม่ให้ลุกเราก็ปิดครอบตรงนี้จุ๊บมันก็วิ่งมาลุกข้างในอย่างเดียวครับ ก็แค่นั้น คือเราเหมือนหก กลับด้านอ่ะกลับหัวมันลงมาข้างนั้นเองเลข6เลข9ครับ นะเลข9ก็อยู่ข้างบนเลข6ก็วิ่งลงมาอยู่ข้างล่างแค่นั้นเอง หัวกลมๆเนี่ยนะมาอยู่ข้างล่างก็เผาไฟไหม้อยู่ตรงนี้นะครับ เรากลับหัวกลับหางหรือว่าเหมือนเงาในกระจกอะนะ เรากลับตาลปัตรของเขาซะ ควันเราออกมาใช้ประโยชน์ แล้วเราก็เอาแก๊สกลับเข้ามา ทำเป็นเชื้อเพลิงเพื่อเผาไหม้ตัวเอง ไม้ฟืนแล้วก็แหย่ปกติครับเติมด้านบนได้ด้านนี้ได้ ไม้ฟืนครับ มากน้อยอยู่ที่การเราก็ทำตรงนี้ให้มันคลายเป็นแก๊ส ครับส่วนจำนวนชั่วโมงจะเป็น2 วัน 3 วันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเอาไม้ใส่ครับ บ่มและตรงนี้แก๊สมันจะคาย ใช้เวลานานยิ่งนานเรายิ่งได้น้ำส้มควันไม้มากครับ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆวันนี้ให้ชม พิมพ์เขียว และเปรียบเทียบระหว่างซูเปอร์ซัน แบบ อีก2แบบนะแบบเตานอนกับเตาตั้งนะครับวันนี้ อธิบายให้ฟังนะครับว่าอก็ศึกษาอย่างนี้เพื่อนๆบางคนเอาว่าอศึกษาว่าก็ศึกษาครับ ทั้งเตาดินเตาไม่ดินอันนี้คือเตาดินนะ เคลือบเตาดินนะ ถังเตานี้ผาว่าหนังนี่เป็นดิน เราก็สามารถจะทำให้เป็น เหล็กได้ โดยที่ว่าไม่ต้องไปทำอย่างเขาลงทุนเยอะก็ผ่าถังนี่แหละเรามาล้อมด้านใน ครับส่วนด้านบนหัวบนเนี่ยอก็ใช้เป็นเหล็กอยู่แล้วตอนนี้ครับ ก็จะเพิ่มอุณหภูมิในนี้ให้สูงขึ้นอีก ครับ ทำให้อุณหภูมินี้สูงขึ้นอบถ่านให้กลายเป็นไม้อบไม้ให้กลายเป็นถ่านพูดผิด อบไม้ให้กลายเป็นถ่านได้ดียิ่งขึ้นครับ นะขึ้นอยู่แค่ตรงนี้ด้วยตรงเหล็กเนี่ยที่จะสะท้อนทีนี้เหล็กถ้าทำระบบอเนี่ย สอนให้คนประหยัดก็คือไม่จำเป็นต้องไปออกเชื่อมจนฝาผนังเนี่ยว่า ไม่ให้รอดเลยไม่ให้มีรูรั่วเลยมันไม่จำเป็นแล้วไง พอเราเป็นผนังดินอยู่แล้วแค่เรามีเหล็กเพื่อรับความร้อนแผ่ สะท้อนกลับเข้ามาแค่นั้นเองครับ ส่วนฝาผนังนี้อก็ใช้ขวดเพื่อไม่ให้นำความร้อนออกอยู่แล้วครับต่อไปก็สามารถที่จะ ฉาบปูนด้านนอกได้ด้วยครับ เพื่อไม่ให้มีรูรั่วแก๊สรั่วเราก็ไม่ต้องมาลดน้ำดิน ใช่ไหมเหมือนมันเตา ที่ ตามต่างจังหวัดที่เขาทำนะครับเป็นเตาดินเขาต้องเอาน้ำมาถูใส่ผ้าแล้วก็มาถูถูถูหรือว่าเอาน้ำมาราดราด ราดราด ทาดินไม่ให้มันแตกนะครับ พอจะเข้าใจนะพูดอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ